โอเคครับ สวัสดีครับนะครับ ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตอนเย็นเนาะ พอดีวันนี้ผมไปส่งของแล้วก็กลับมาเคลียร์งานนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ว่างละนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมจะทำคลิปก็คือไปฉีดซิลิโคนนะครับ ตรงรางน้ำฝน เพื่อให้มันสนิทกับ ผนังนะครับ ผนังปูนเก่าที่เป็นทาสีไว้นะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการ สาธิตวิธีการประกอบสายยางนะครับ สายยางที่เอาไว้ในการรดน้ำแคคตัสหรือไม้ประดับอะไรต่างๆของ FC เลยนะครับ นี่ อันนี้ผมไปอุดหนุนร้าน กิจสิริมาครับผมนะ อุปกรณ์ที่ใช้ ใส่ในกระเป๋ากางเกงเลย <laughs> โอเค เป็นรีบๆหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นสายยาง อันนี้ผมซื้อมาจากไทยวัสดุครับความยาวน่าจะ 10 เมตรนะ แบบนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ขึ้นตะไคร่นะครับ ข้างใน นะครับ อีกอย่างสายมัน เหนียวครับ สายมันเหนียวนะ เดี๋ยวนี้เขาจะใช้เป็นลักษณะแบบนี้กันหมดแล้วนะครับ สายเขียวแบบเดิมนะครับ ที่ข้างในจะเป็นสีดำนะ เหมือนจะเป็นสาย2ชั้น อันนั้นราคาก็พอๆกันนะผมว่า แต่ว่าผมเลือกแบบนี้ดีกว่านิ่มด้วยนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น4หุ่นนะครับ สายยาง4หุ่นเนาะ หรือเปล่า นะ ขนาดทั่วไปอะครับ นะ ที่มันใส่กับ ข้อต่อแบบนี้ได้นะ4หุ่นนะครับ 1/2 นิ้วนะครับ ข้อต่อ อันนี้ข้อต่อสวม ข้อต่อตัวเมียสวมเร็วนะครับ เขาเรียกข้อต่อตัวเมียสวมเร็วนะ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมา2ตัว ตัวละ32บาทครับ 64บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้แบบ ข้อต่อตัวผู้ สวมเร็วนะครับ Universal ของซูโม่นะครับ แต่ว่าขายที่กิจสิริครับ 67 บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัว ฉีด อันนี้ไม่มีชื่อสินค้านะครับ ก็จะเป็นหัวฉีดแบบได้นะครับ ปรับได้ตั้งแต่ฉีดไกลนะครับ กับฉีดฝอยอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพพร้อมๆกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีได้แค่ไหนนะ แต่ว่าราคา 183 บาทนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะ ก็ลองครั้งแรกกับ FC นี่แหละครับ พอดีผมไปเห็นแล้วมันน่าจะ work นะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นราคาประกอบให้อีกทีนะครับ 180 กว่าบาท ถ้าซื้อที่อื่นก็ราคาอาจจะไม่หนีกันมากนะครับ บวกลบ 10 บาท บวกลบ 20 บาท แล้วแต่ นะ โอเค เดี๋ยวผมจะต่อฝั่ง ที่เป็นหัวฉีดก่อนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหัวฉีดต่างๆเนี่ย จะสวมแบบนี้ได้เลยไหมได้นะ ถ้าคุณอยากประหยัดนะครับ แต่ว่ากรณีของผมคือผมอาจจะอยากเปลี่ยนไปใช้แบบปืนฉีดอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะครับ ปืนฉีดแรงดันสูงอะไรเงี้ยแล้วแต่นะอันนี้จะเป็นแบบหมุนนะครับเดี๋ยวดูประสิทธิภาพของกันแล้วกัน ตัวนี้ ตัวผู้แบบสวมเร็ว Universal เนี่ยตัวนี้จะใช้กับก๊อกน้ำนะครับเดี๋ยวไปต่อกับก๊อกน้ำ นะไอหัวต่อตัวเมียแบบเร็วเนี่ยผมจะใช้สวมกับตัวนี้นะครับสายยางผมแกะมาเลย1ตัวนะครับ สวมก็ไวนะครับแกะก็ไวนะ นี่เราใส่ไปนะครับวิธีการใส่ก็คือใส่ตัวนี้ นะครับ ใส่เข้าไปที่สายยางก่อนนะลงมานิดนึงไม่ต้องไล่ไปจนสุดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ตรงฟันนะครับ หมุนนิดนึงนะครับหมุนพอหมุนเข้าไปแล้ว ก็ใส่ อย่างนี้เลยนะครับ หมุนพอตึงมือนะไม่ต้องจนสุดก็ได้ พอตึงมือนะครับพอตึงมือเสร็จปุ๊บ นี่ครับสวมเนี่ยเขาเรียกสวมเร็ว เห็นไหมครับเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปใช้แบบปืนอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมให้ดู ไม่เหมือนกัน อันนี้โทษทีครับไม่เหมือนกันนะ ไอ้ปืนตัวนี้ถ้าจะเปลี่ยนก็คือต้องไปซื้อหัวต่อตัวผู้แบบเร็วนะครับที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเกลียวนะเพื่อใส่ที่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะถอดเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ แต่เดี๋ยวผมสามารถดัดแปลงได้นะเดี๋ยวคราวต่อไปเดี๋ยวผมดัดแปลงให้ดูนะครับ โอเคนี่นะฝั่งนี้ นี่เรียบร้อยครับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งทำไง ฝั่งหนึ่งเราก็เตรียมฝั่งที่เราจะไปสวมกับ ข้อต่อตัวผู้ แบบสวมเร็ว Universal ตัวนี้นะครับที่จะต่อกับก๊อกน้ำเราก็ใช้เป็นตัวเมียต่อเร็วแบบนี้ ข้อต่อตัวเมียแบบเร็วแบบนี้ใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ใส่แบบเดิมนะหมุน นะครับใส่เข้าที่สายยางแล้วก็ โหง่ายจริงๆนี่ครับใส่เข้าไป นะพอมันชนแล้วก็เอาแหวนตัวเนี้ย นะครับมาขันเข้าไป หมุนพอตึงมือนะครับ ตึงมือเรียบร้อยนะ ตัวผู้ Universal นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ เดี๋ยวผม เก็บไว้ก่อน ขยะ กิจสิริผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ว่าก็อยู่ใกล้บ้านนะครับผมอุดหนุนอยู่ประจำนะ เผื่อใครอยู่ละแวกนี้ก็ลองไปซื้อดูนะครับอะไหล่พวกอุปกรณ์ตั้งแต่ เกษตรนี่มีนิดหน่อยนะแต่ว่าพวกเครื่องมือติดตั้งไฟฟ้าอะไรเงี้ยมีเยอะนะครับ โอเคเนี่ยครับแบบเร็วก็สวมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อันนี้เราจะไปต่อสายยางนะเดี๋ยวพาไปดูครับต่อแบบไหน ต่อสายยางครับ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปต่อที่ก๊อกน้ำกันครับ นี่เลยครับทุกท่าน ฝั่งนี้ที่เรา ต่อเป็น ข้อต่อสวมเร็วนะครับตัวผู้แบบ Universal นะครับ นี่ผมเอาออกก่อนนะ เนี่ยครับแล้วก็ใส่ เข้าไป ใส่แบบนี้เลยนะครับ ใส่แล้วก็หมุน อาจจะเอียงแบบนี้ก่อนนะครับเวลาก่อนที่จะหมุนนะพอเวลามันหมุนไปแล้วมันจะไปอยู่ประมาณนี้นะครับ สวมไปนะครับ แล้วก็หมุน หมุนให้ตึงมือนะครับ โอเคพอละเดี๋ยวมัน ไอตัว กลไก แบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะลูด เกลียวมันจะลูดได้เราแค่นี้ก็พอละ แล้วก็ผมจะอุ๊ย โดนหนามแคคตัส <laughs> ผมจะสวม เนี่ยสวมเร็วนะครับ ของซูโม่นะเดี๋ยวเรามาลองกันว่า จะใช้รดน้ำได้ยังไงบ้างนะครับนะผมมาลองให้ดูนะครับ สายยางไปซื้อเอานะสายยางประมาณนี้ก็เม็ดประมาณ26 ถึง 30 บาทนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาลุยกันครับลองกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะ ลองดูครับว่า จะเป็น ฝอยเป็นอะไรยังไงบ้างนะ ปิดก็คือหมุนจน หมุนเข้าครับหมุนฝั่งนี้ตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนตรงด้ามครับแล้วก็จับปลายไว้นะครับหมุนตรงด้าม ให้มันตึงนะครับหมุนตามเข็มจนตึงอันนี้คือปิดนะครับ ลองดูเดี๋ยวผมจะเปิด นะครับน้ำเข้ามาละนะครับไม่รั่วครับผมถ้ารั่วเราก็ดูตรงไหนรั่วเราก็บิด เพิ่มเข้าไป นะครับไม่ให้น้ำเขารั่วนะ แรงดันเยอะๆอาจจะรั่วได้นะครับแต่ไม่เป็นไร ทีนี้ผมลองหมุน ลองหมุน ลองหมุน โอ้ แรงมากเลยนะครับ คือถ้ามันแรงเกินไปเราก็ปิดตรงก๊อกน้ำนะครับ โอ้ โอ้ นี่เลยครับผม เบาดีนะเบาดีนะหัวไม่แพงด้วยนะครับ ราคา100 กว่าบาท นี่นะ แจ่มเลยฮะ นะครับ ก็ยิง เห็นไหมยิงเป็นเส้นได้ด้วย อันนี้ผมบอกก่อนนะเพราะว่าผมเปิดแรงดันก๊อกอะผมไม่ได้เปิดจนสุดนะเปิดให้มันไม่ต้องแรงมากครับถ้าเปิดแรงมากมันจะเป็นโอ้โหยิงแรงมากเลย เนี่ยเบาๆนะครับ เห็นโอเคเลยนะ <laughs> นี่เลยครับผม แจ่มเลย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ รถก็ไม่ต้องไปจ่ออะไรมากนะครับก็รถประมาณนี้เนี่ยผมรดแคคตัสผมก็จะรดอย่างเงี้ยครับ บางที ถ้ามาบ่อยก็3 วันครั้ง5 วันครั้งแล้วแต่นะครับ เรียบร้อย ปิดก็ปิดตรงก๊อกไว้นะครับอย่าลืมเผลอว่าไม่ปิดก๊อกแต่ว่า ปิดตรงนี้ไว้คือบางทีแรงดันน้ำครับเราไม่รู้นะมันอาจจะทำให้ บริเวณพวกซีลพวกนี้มันรั่วได้นะครับแล้วก็จะสิ้นเปลืองน้ำไปเปล่าๆโอเคนี่เรียบร้อย แจ่มเลยครับผม นะแค่นี้เอง เวลาจะปลดเปลี่ยนก็ นี่ครับผม เปลี่ยนได้ นะ เอามาดู ฝั่งนี้กัน อุ้ยผมรถโดนแมมไปด้วยไม่เป็นไร นี่ครับ รถอย่างนี้เลย นี่ โอ้แจ่มเลยอันนี้ผมชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบเลยผมชอบเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยโดนแมม นี่ครับ โอเคนะ ง่ายๆครับผม นะ100 กว่าบาท เฮ้ย200 กว่าบาทนะถ้ารวมสายยางตีไป300อ่ะเดี๋ยวผมรวมราคาให้นะครับว่าเท่าไหร่ อาบน้ำมาอาบน้ำ นี่ครับผมโอเคพอละ ลดน้ำเยอะไปเดี๋ยวเน่านะครับ <laughs> พอแล้วครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับนะครับสำหรับ การสาธิตของผมนะครับจริงๆตัว ตัวข้อต่อตัวเมียตัวเนี้ย นะครับ ตัวเมียแบบสวมเร็วตัวเนี้ย มันจะมี เดือยที่เป็นแบบเขาเรียกไงลักษณะคือสมมุติผมเปิดตรงเนี้ยนะครับ มันจะมี วาล์วอ่ะกันไม่ให้น้ำมันทะลักออก อันนี้ผมเปิดมันก็จะออก เห็นไหมครับ แต่เป็นอีกแบบนึงอ่ะ มันจะอาจจะแพงกว่านี้นิดนึงนะ มันจะเป็นเดือยอยู่ตรงในข้างในนะครับ ผมไม่ได้หยิบมานะ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหม ได้ แต่ว่าลักษณะคือ เนี่ย ถ้าเราไม่ต่อหัวตรงเนี้ย เราก็เปิดอย่างเงี้ยใช้ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเรามีหัวแบบนั้นอ่ะ มันจะเป็นวาล์วเหมือนกับว่ากันให้ไม่ให้น้ำออกไป ถ้าเราไม่สวมตัวนี้เข้าไป มันจะไม่เปิดน้ำนะครับ มันก็จะ อุดแบบเหมือนว่าไม่ยอมเปิดอ่ะ แต่ว่าถ้าเราเอานิ้วกดลงไปอ่ะ เหมือนกับ ตัวเนี้ยครับ กดลงไปมันก็จะปล่อยยอมให้น้ำอ่ะ นะครับ ออกมา จากท่อนะครับ เพื่อ ใช้งานได้นะ เนี่ย อย่างเงี้ย ผมไม่มีวาล์วตัวนั้นนะครับ ไม่เป็นไรนะ จริงๆมันไม่จำเป็นอ่ะ ถ้าเราไม่ได้แบบต้องการที่จะปิดหรือกั้นน้ำไว้นะครับ ก็อย่างนี้เราก็สวมตัวนี้ไว้ตลอดนะครับ แต่นอกจากว่าใครอยากจะเก็บตัวนี้เพราะว่ากลัวมันแบบตากแดดตากฝนอะไรเงี้ย เราก็เก็บตัวนี้ไว้ในร่มนะครับ หรือไว้ในกล่องอุปกรณ์เราอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครขยันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมว่า 90% ไม่มีใครเก็บหรอกนะครับ ผมเองก็ไม่น่าจะเก็บ <laughs> โอเคนะครับ นี่นะครับ นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปแบบนี้เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์อื่นๆ ให้ได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม อยากเล่นน้ำมากเลยสงกรานต์นะครับ ร้อนมากเลย นี่แจ่มเลยครับผม บ๊ายบาย อุ้ย แคคตัสอีกแล้ว